ผมก็เป็น trainee น้องใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาก็มีเวลาเตรียมตัวแค่เดือนเดียวครับผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มาเรียนที่กรุงเทพครับ
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ไม่ไม่เคยคิดแล้วว่าจะแบบได้มีโอกาสมา ทำในตรงเนี้ยครับมันก็ดีใจมากๆครับแต่ว่าวันแรกที่เข้ามาก็ผมไม่เคยร้องเพลงเลยครับผมเต้นเป็นอย่างเดียวครับ
อืม อืม
ก็ฝึกร้องก็มีพี่ๆทุกคนช่วยฝึกร้องแม้กระทั่งเรื่องเต้นก็มีพี่เจมส์พี่กันดั้มพี่ๆทุกคนครับช่วยกันสอนพัฒนาไปเรื่อยๆครับจนสำหรับผมมันมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆใช่ไหมครับในรายการมันแค่
อืม
เอ่อรวม train ด้วยมันก็เป็นสามเดือนใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับผมมัน มันเหมือนกับ ปีปีหนึ่งที่บีบ ให้เหลือแค่สามเดือนแล้วผมต้อง
มันเข้มข้นมาก
ต้องอัดเพื่อที่จะเอ่อไปอยู่ในมาตรฐานที่พี่ๆเขาทำไว้ก็คือมาตรฐานศิลปิน
อืมอืม อืมอืม
คือผมผมก็ค่อนข้างที่แบบเครียดมากๆครับแบบว่าตอนที่อยู่ในรายการกดดันมากๆครับแต่ว่า
อืม
ก็มีพี่ๆที่คอยแบบช่วยช่วยสอนผมอย่างเงี้ยแบบพี่ๆทุกคนเลยพี่ตองนี่นั่งเก็บแรปผมจนเกือบฟ้าสว่างจริงพี่เจมส์พี่ทุกคนแล้วพี่โนเอลพี่กันดั้มอะไรเงี้ยครับรวมถึงพี่มุกพี่เฟิร์นพี่โดมด้วยครับช่วยกัน
อ๋ออ๋อ ค่ะ
สอนแบบติวเข้มผมครับ
อืม
ก็แบบมันพัฒนาจากวันแรกแบบมากๆครับ ผมก็ยังร้องเพลงไม่เป็นครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่ครับแต่ว่าที่รู้สึกว่ามัน level up ขึ้นมาได้คือผมกล้าที่จะจับไมค์ร้องเพลงแล้วครับ
อืม อืม